สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ นุ้ยจะมารายงานเกี่ยวกับกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมในช่วงบ่ายนี้นะคะ แล้วก็เรดาร์ตรวจอากาศค่ะ ว่าตอนนี้ฝนไปอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างอำเภอไหนบ้างนะคะ พร้อมกับการแจ้งเตือนของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติค่ะ เรื่องการจับตาพายุสิ้นเดือนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม กลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมตอนนี้นะคะ อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี เลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด นครราชสีมา ปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี ลพบุรี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ตรัง และพัทลุงค่ะ และเรดาร์นะคะ ตรวจอากาศจากสถานีตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระค่ะ ได้ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนปานกลางปกคลุมบริเวณอำเภอดอนสัก อำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอพระแสง อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อำเภอท่าศาลา อำเภอช้างกลาง อำเภอบางขัน อำเภอชะอวด อำเภอปากพนัง อำเภอเมืองนครศรี จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอปลายพระยา อำเภออ่าวลึก อำเภอเมืองกระบี่ อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ค่ะ อำเภอรัชดา อำเภอห้วยยอด อำเภอวังวิเศษ อำเภอนายง อำเภอกันตัง อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังค่ะ อำเภอควนขนุน อำเภอศรีบรรพต อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอเมืองพัทลุง อำเภอเขาชัยสน อำเภอตะโหมด อำเภอป่าบอน อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง อำเภอท่าแพ อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา อำเภอโคกโพ อำเภอแม่ลาน อำเภอหนองจิก อำเภอยะรัง อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี อำเภอรามัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาค่ะ อำเภอศรีสาคร อำเภอรือเสาะ อำเภอยี่งอ อำเภอบาเจาะ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส รวมถึงในทะเลอ่าวไทย ในทะเลอันดามัน และบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซีย ก็มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่ลดลงค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมบริเวณในอ่าวไทย และก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และพื้นที่ลดลงด้วยนะคะ และที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เรดาร์ก็ได้ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักค่ะ กลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย อำเภอคอนสาร อำเภอหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวละเว อำเภอบ้านเข้าอำเภอเมือง อำเภอเทพสถิต อำเภอซับใหญ่ อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอกุสุมาน อำเภอเมือง อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร อำเภอสามชัย อำเภอคำม่วง อำเภอสมเด็จ อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอนาคู อำเภอเขาวง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอดงหลวง อำเภอคำชะอี อำเภอเมือง อำเภอหนองสูง อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอจตุรพักตร์พิมาน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร อำเภอเมือง อำเภอด่านขุนทด อำเภอคง อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอสีคิ้ว อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอจักราช อำเภอปากช่อง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา อำเภอหนองกี่ อำเภอโนนสุวรรณ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จากที่มีหลายสื่อได้ออกมาบอกว่า จับตาพายุลูกใหม่หมาเหล่านะคะจ่อเข้าไทยระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคม คาดว่าจะกระทบกับภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน มีฝนตกหนักถึงหนักมากนั้นนะคะ ข้อเท็จจริงค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวนะคะ ไม่ได้มีที่มาจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา การสื่อสารข้อความดังกล่าวนี้นะคะ อาจมีความคลาดเคลื่อนได้หรือเปลี่ยนแปลงได้ หากพิจารณาข้อมูลจากแบบจำลองบรรยากาศเพียงแบบจำลองเดียวอาจจะไม่เพียงพอค่ะ ต้องวิเคราะห์ข้อมูลอื่นๆร่วมด้วย ซึ่งจากการติดตามและคาดการณ์ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดว่าหลังจากวันที่ 23 ตุลาคม เป็นต้นไปนะคะ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยเป็นระยะระยะนะคะทำให้ลมที่พัดปกคลุม ส่วนใหญ่จะเป็นทิศลมเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น จึงทำให้มีโอกาสนะคะที่พายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย และมีผลกระทบน้อยลงค่ะ หรืออาจจะอ่อนกำลังลงและสลายตัวไปก่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามได้ค่ะ แต่ก็ยังคงต้องติดตามเป็นระยะระยะในช่วงนี้ เนื่องจากช่วงนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลค่ะ ทิศทางลมจะมีการแปรปรวนอยู่บ้างในระยะแรกค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้อธิบายให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนทั่วไปในเรื่องพายุของสิ้นเดือนนี้นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ทราบแล้วรอประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาดีกว่าค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ หนุ่ยต้องไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย